เพราะนั้น ถ้าหากว่าเราสามารถ หันมาเน้นเรื่องพุทธศาสนา สำหรับชาวบ้านหมู่บ้านเนี่ย คิดว่าในในความเข้าใจของอาตมาเนี่ยสำคัญที่สุด จะต้องฟื้นให้ได้ มันมันมันจะหล่นโครมเดียวหมดเลยนะ ถ้าเนี่ยเนี่ยมันเตรียมจะหมดแล้ว พื้นหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ย เขารู้จักพุทธศาสนาที่ไหนนะ ทีนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้ไว้ใช่ไหมเลยบอย เรื่องของความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ตอนนี้ที่เน้นมากก็เรื่อง มฆมานพก็เพราะอันนี้แหละนะ ก็สมัยก่อนเนี่ย อาตมาก็เล่าไว้เพราะว่าอาตมาเกิดทัน หลวงพ่อที่ท่าน มรณภาพไปถ้าอยู่ในนี้อายุร้อยสี่สิบปีนะ ถ้า ท่านก็ชอบเล่าเรื่องมฆมานพเทศบ้างอะไรบ้างนะก็คือการทำบุญของชาวบ้าน ที่ว่า เออชาวบ้านอยู่ด้วยกันหมู่บ้านของตัวเองเนี่ย ต้องทำทุกอย่างให้เป็นรมณีย์ นะทำบุญ ที่เล่าไว้บอกว่า นายมฆะเนี่ยแกอยู่ในหมู่บ้านนั้น ก็อยู่กินทำงานหากินกับเขา ถึงเวลาทำงานมาทำงานที่ลานบ้าน แกก็ทำที่ ทำงานของแกเนี่ยให้มันสะอาดเรียบร้อยกวาดเกิดอะไร ก็เรียกว่าทำให้เป็นรมณีย์ รมณีย์ก็รื่นรม นะชื่นชมใจ ก็ เพื่อนๆเห็นเอ้ยตอนนี้ทำดีนี่เออขอเขาอยู่ ทำงานที่เนี่ยแกออกไปเถอะ <laughs> แกก็ คนอื่นก็มาแย่งที่แกเข้ามาแกก็ไม่เป็นไร เราก็ไปหาทำที่อื่นทำที่อื่นให้สะอาดเรียบร้อยไปนั่งทำคนอื่นก็มาแย่งที่แกก็ ย้ายไปทำที่อื่นต่อไปเออแกก็ยิ่งทำที่ต่างๆให้สะอาดเรียบร้อยขึ้น นะแล้วแกก็คิดว่าไอ้ที่เขาแย่งเราไป แล้วเขามีความสุขเราก็ทำให้เขามีความสุข เราทำให้เขามีความสุขได้เนี่ยเป็นบุญ <laughs> เนี่ยการทำบุญของมฆมานพ แล้วเวลาแกทำเนี่ยใช้คำว่าทำให้เป็นรมณี รมณีย์ก็คือสะอาดสะอ้านดูเรียบร้อยน่าน่าดูน่าชมน่าจะใช้งานน่าจะนั่งทำงานอะไรเนี้ยน่าจะเป็นอยู่ สภาพแวดล้อมเนี้ย ก็เลยทำอะไรต่ออะไรให้เป็นรมณีย์ถนนหนทางไม่เรียบร้อยก็ไป ทำไป เอาจอบเอาเสียมไปปรับไปทำถนนให้เรียบร้อยสะอาดให้เดินทางกันได้คล่อง แล้วก็สระน้ำบ่อน้ำมันแห้งไม่มีไปขุดสระน้ำกัน แล้วก็ทำสะพานถนนหนทางอะไรพวกนี้ คือทำให้ สภาพความเป็นอยู่ ความสะดวกสบายความสะอาดเรียบร้อย ของหมู่บ้านเนี่ยให้ชุมชนอยู่กันดี และพร้อมกันนั้นแกก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยเมื่ออยู่กันดีแล้วเราสบายก็อย่าไปประพฤติไม่ดีนะก็จึงรักษาศีลห้า ให้รักษาศีลห้า อาตมาย้ำบ่อยๆโบราณนะเขาให้มีเรื่องต้องทำ เมื่อคนมีเรื่องต้องทำก็ทำไป แล้วก็กำกับว่าเธอทำไปเนี่ยอย่าไปเบียดเบียนคนอย่าไปทำ ที่เรียกว่าละเมิดศีลห้านะแล้วก็ให้รักษาศีลห้ากำกับตัว คนมันมีเรื่องจะทำแล้วแล้วก็กำกับตัวด้วยศีลห้า ไม่ใช่อยู่ๆมาก็เอารับศีลห้าไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ศีลห้าเนี่ยมันเรื่อง ฝ่ายนี้ในฝ่ายปฏิเสธ คนไทยรับศีลห้า รับกันนอนสิ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม เขามีเรื่องต้องทำเมื่อคุณจะทำอะไรอย่าไป เบียดเบียนใคร นะแล้วก็เลยรักษาศีลห้ากำกับตัวไปใช่ไหมเขามีเรื่องต้องทำอยู่แล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาจะรับศีล เมื่อชัดอยู่แล้วว่า จะมีเทศจะฟังธรรม จึงสมาทานศีลห้า ไอ้นี่อยู่ๆไม่ต้องทำอะไรชาวพุทธเออมารับศีลห้ากันจบ ไอ้ศีลห้าก็ไม่เอาด้วย ไอ้ศีลห้าก็คือเว้นจะไปทำโน่นจะไปทำนี่แล้วทำอะไร หลักมันเสียหมด เดิมคือเรามีหลักอยู่แล้วจะทำอะไร ศีลห้ามันต้องมีกับธรรมะไม่ใช่มีแค่ภาค ปฏิเสธ ต้องมีภาค อะไร <laughs> ภาคบวกเอาขออภัยเอาบวกกับลบกันกันอย่ามีแต่ลบมันต้องมีบวกแล้วบวกเป็นตัวสำคัญที่จะทำใช่ไหม แล้วก็มากำกับว่าในการทำของเธอลบอย่าไปทำอันนี้นี่ กันไว้เลยปิดทางแล้วทีนี้ก็ทำไปสิจะได้ตั้งใจทำให้เต็มที่ เพราะนั้นโดยมากก็ สำหรับพระกับโยมจะสัมพันธ์กันที่ฟังธรรม แต่สำหรับโยมเองทำบุญก็คือเริ่มต้นไม่ใช่ว่าทำบุญคือเอาของไปถวายพระ แต่นี้รู้จักแค่ว่าทำบุญเตรียมของสังฆทานและจะไปถวายพระ ก็บุญมีตั้งสิบอย่างบุญญกิริยาวัตถุสิบ ไม่เอาเลยรู้จักก็ไม่รู้จักรู้จักบุญอย่างเดียวไปถวายสังฆทานใช่ไหม ถวายพระอย่างเดียวก็บุญตั้งเยอะแยะไป ฟังธรรมก็เป็นบุญสำคัญเลยเป็นบุญระดับปัญญาใช่ไหมธรรมสวนาใหม่เนี่ยนะธรรมเทศนาใหม่บุญชั้นสูงเลย ทานเนี่ยมันแค่ระดับต้น เรียกว่า วางฐานให้สังคมมันอยู่กันได้ดีแล้วเราจะได้เดินหน้า คนมันไม่มีจะกินมันก็แย่แล้ว พระพุทธเจ้าเอาขอแทรกนิดหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นคติที่เราจะต้องรู้เหมือนกัน พระพุทธเจ้า ทรงนึกถึงชาวนาคนหนึ่งอยู่ที่ ถิ่นโน้นไกล คนเนี้ย มีปณิสัย จะต้องเสด็จไปแสดงธรรมโปรด นะ พระองค์เสด็จพระบาทเปล่านะ เสด็จพระพุทธดำเนินไปเมืองนั้นไปเพื่อจะโปรด ชาวนาคนเนี้ย นี้ชาวนาคนนั้น วันนั้นแกก็ทำงานยุ่ง แกก็เลี้ยงโคด้วย แกก็ต้องตามเวลาถึงเวลาเลิกงานแกก็ พาฝูงโคกลับ เกิดมีตัวหนึ่งมันหนี <laughs> เอาแล้วสิแกยุ่งเลย ตามหาเหน็ดเหนื่อยจังเลย โอ้กว่าจะตามเสร็จแต่ได้ยินข่าวเขาประกาศข่าวว่าที่ ที่เมืองหรือที่ อำเภอก็แล้วแต่เนี่ย พระพุทธเจ้าเสด็จมา วันนี้จะแสดงธรรม โอ้แกก็อยากแสดงอยากจะฟังธรรม ก็เลยรีบทำงานไปรีบขับจับไอ้เจ้าวัวที่มันหนีมันจนได้สำเร็จแต่จะได้เสร็จเหนื่อยทักแย่เลย พอเสร็จแล้วแกก็รีบไป ที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วจะเทศ พอไปถึงแล้วแกถึงพระพุทธเจ้าก็ ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทำไงยังไม่แสดงธรรม พระองค์ให้คนไปจัดหาอาหาร มาเลี้ยงในคนนี้ <laughs> ให้อิ่มซะก่อน แล้วให้เขาได้พักให้สบาย เรียบร้อยดีแล้วจึง ฟังธรรม นี่ เรื่องนี้บอกอะไร แม้แต่จะฟังธรรมปฏิบัติธรรมสูงขึ้นไป จะเรียกว่าเป็นสัมปรายะ ก็ต้องทิศธรรมที่จะทำให้ดี เนี่ยท้องไม่อิ่ม หิวหากระวนกระวายแล้วจะไม่ฟังธรรมใช่ไหม เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วนะพระองค์ให้ไปจัดอาหารแต่อะไรให้ นายชาวนาคนนี้กินให้เรียบร้อย เออให้มันสบายก่อนแต่อย่าให้มันขี้เกียจใช่ไหมไม่ใช่กินอิ่มแล้วก็นอนไปเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็นคติทีนี้ชาวบ้านเราเนี่ย เวลาเนี้ย มัน ไม่ไหว คือถ้าเราเทียบอเมริกายุคฮิปปี้ อเมริกามันด้านทิฏฐธรรมะ ทางพระเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถะ ประโยชน์ระดับตาเห็นทรัพย์สินเงินทองความเป็นอยู่อาชีพมันมีพอเป็นหลัก ตั้งหลักได้แล้ว มันก็ขึ้นสัมปรายะพร้อม พอ มันทิฏฐธรรมเต็มดีเนี่ยฝรั่งเบื่อหน่ายและแก้ไขปัญหาไม่ได้จิตใจมันแย่นี่คือต้องการสัมปราแล้วธรรมะขั้นสัมปรา พุทธศาสนาไปตอนนั้นสมาธิสนองเลย ก็ตื่นกันใหญ่ฝรั่งจนกระทั่งเนี่ย ทีนี้คนไทยเราเราเป็นไง ไอ้ทิฏฐธรรมมิกัตถะเป็นไงเรียกง่ายๆว่าประโยชน์ขั้นทิฏฐธรรม ขั้นตาเห็นน่ะ มันแย่อยู่ใช่ไหมนะชาวบ้านหมู่บ้าน มันแย่ สัมภาระยังไม่นึกถึงเลยนะ แล้วแถมมีสำนักปฏิบัติธรรมบอกอยู่โน่นสำนักปฏิบัติไม่เกี่ยวข้านะนะก็ข้าก็กินเหล้าต่อไปนะ เออทำไง เพราะนั้น เราจะต้องแก้ไขปัญหาเนี้ย ทำไงเราจะให้เข้าใจบุญแบบมัคคมานพ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เอา ของไปถวายพระที่วัด บ้านคุณเนี่ยหมู่บ้านชุมชนคุณเนี่ย ทำให้มันดี ให้มันเป็นรมณีเนี่ยศัพท์สำคัญที่สุดที่ต้องฟื้นเวลานี้ เป็นศัพท์ที่ทำไมชาวพุทธหายไปเหมือนกับคนไทยเวลาอากาศมันยังดีไม่เห็นความสำคัญของอากาศ เวลานี้ต้องซื้ออากาศเป็นกระป๋องแล้วใช่ไหม เนี่ยไอ้รมณีนี่มันเป็นของสามัญสมัยก่อน ไม่รู้สึก เวลานี้พอเจริญขึ้นเลย ไม่รู้จักคำว่ารมณีมันสูญหายไป ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าคาถาอนุโมทนาสร้างวัด ไม่ว่าพระเจ้าพิมพิสาร ถวายเวฬุวัน ไม่ว่า อนาถบิณฑิกเศรษฐีถวายวัดเชตวัน พระพุทธเจ้าพอเขาถวายพระองค์ตรัสอะไรเราเรียกว่าคาถา วิหารทานคาถาคาถาอนุโมทนาวิหารทานสร้างวัดนะ แต่ที่จริงก็คือพระพุทธเจ้าตรัสให้รู้เป็นเนื้อธรรมะ นะไม่ใช่อยู่ๆก็ให้พรมีความสุขความเจริญในนั้นบอกเสร็จ อะไรสีตังอุณังปฏิหันติตโต ไปถึงที่สำคัญวิหาเรการิเยรัมเมนี่แหละ สร้างวัดทำไม สร้างที่อยู่อาศัยของพระให้เป็นที่รัมมะรัมมะนี่ก็คือรมณีรัมมะเป็นลูกของรมณีในเวลาใช้ในคำประพันธ์ใช้คาถาต้องการคำสั้นรมณียะมันยาวถ้าก็มีรมณียะสำหรับความร้อยแก้วรัมมะสำหรับคำร้อยกองรัมมะก็คือรมณีสร้างที่อยู่อาศัยคือวัด ที่เป็นรมณีแน่ แล้วให้พระพหุสุเตมาอยู่ ที่เป็นหูสูตรมีความรู้ธรรมะ แล้วพระนั้นก็จะได้ ปลอดภัยจากอะไรต่างๆมีที่อยู่เป็นที่สปายะสบายแล้วก็ได้ปฏิบัติเจริญสมถะวิปัสสนาอะไรที่เราเรียกปฏิบัติธรรม แล้วต่อไปพระองค์ก็ไม่จบ แล้วพระนั้นก็แสดงธรรมแก่ชาวบ้านนี่ตรงนี้ แล้วก็ จะได้มีความสุขหายทุกข์หายร้อนกันไปเนี่ย แม้แต่คาถาเรื่องสร้างวัดก็บอกหน้าที่เสร็จ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นรมณีสำคัญอย่างไร ย้ำไว้ตลอด มันสำคัญที่พระพุทธเจ้าเลย คำว่ารมณีนี้เป็นคำที่ สำคัญคู่กับพุทธศาสนา ได้เขียนไว้ว่า ถิ่นรมณีเป็นที่ตั้งต้นของพระพุทธศาสนา นะ ทำไมอย่างนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเราเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ได้ ทรง ไป เขาเรียกว่าทดลองกันแล้วกัน ปฏิบัติในสำนักอาราลดาบทกาลามโคตรอุทกดาบทรามบุตร ทรงเห็นว่ายังไม่ใช่ทาง ก็เสด็จออกมาทรงค้นคว้าได้พระองค์เองอันนั้นอย่าลืมว่าเวลาใช้เนี่ย ศัพท์ที่บรรยายพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดเนี่ย จะมีคำว่ากิงกุศลคเวสีนี่พระพุทธเจ้าออกบวชเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรกิงกุศลเวสี เป็นนักค้นคว้านะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นนักพิสูจน์เป็นนักทดลอง
กินนี่คำบาลีเหรอฮะ
กิงคำกิงกุศลคเวสีเป็นคำบาลีเนี่ยในพระไตรปิฎกเน้นเลย บรรยายพระโพธิสัตว์ที่ออกผนวดเนี่ยคือพระองค์กำลังเป็นพระโพธิสัตว์เป็นกิงกุศลคเวสี เป็นผู้ แสวงหาคเวสกะแปลว่าค้นคว้า เป็นผู้ค้นคว้าควะคเวสกะคว้า เป็นผู้ค้นคว้า ว่าอะไรเป็นความจริงเป็นความถูกต้องดีความดีงามอยู่ในคำว่ากุศลเนี่ยนี่แหละ นี่คือสิ่งที่คนพระองค์ไปทดลองสำนักเก่าๆโยคะโยคะมาบอกไม่ใช่ ดีเป็นประโยชน์แต่ยังไม่ใช่ แล้วพระองค์ก็เสด็จไป หา ที่ที่จะค้นคว้าทดลองของพระองค์ตอนนี้แหละ พระองค์ก็เสด็จไป หาที่เหมาะ ไปถึงอุรุเวลาเสนานิคมในพระไตรปิฎกบรรยายว่าชัดเจน เราไปถึงที่อุรุเวลาเสนานิคม โอ้ได้เห็น สถานที่บริเวณไม่แม่น้ำลำคลองมีไพรสนดี พระองค์ตรัสว่าไงเนี่ยคำนี้สำคัญมากเลยเริ่มต้นพุทธศาสนาเลยนะ ถ้าไม่มีตรงนี้พระพุทธเจ้าไม่หยุด หาที่ พอได้อันนี้แล้วพระองค์ก็หยุดเลยบอกเอาละ พระองค์ตรัสว่าไงคำนี้ระมณีโยวตะภูมิภาโค พื้นถิ่นภูมิภาคนี้เป็นที่รมณีหนอ นี่คือคำของพระพุทธเจ้า และพระองค์ก็บรรยายว่ามันดียังไง มีไพรสนมีแม่น้ำ สะอาดไหลเย็นนะมีท่าน้ำมีบริเวณที่มันสะอาดน่าดูน่าชมน่าชื่นชม และพระองค์บอกที่นี่ละเหมาะสำหรับ การทำความเพียร แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อว่า แล้วเราจึงนั่งลงณที่นั้นบอกละเอาละจะทำความเพียรที่นี้ นี่คือจุดสำคัญในพระไตรปิฎกนี้จุดเริ่มพุทธศาสนา แล้วพระองค์ทำไมตรัสรู้ที่โคนต้นโพก็ที่นั่นแหละ อุรุเวลาเสนานิคมโพธิรุกขมูเลนะ ใช่ไหม โพธิรุกขมูเล พระพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสรู้ที่ บาลีชัดแจ๋วเลยในพระไตรปิฎกเลยนะ โพธิรุกขมูเล ที่รุกขมูลของต้นโพ เนี่ย เราไปใช้โพธิมันเดบ้างอะไรบ้างภาษารุ่นอรรถกถาไปดูพระบาลี โพธิรุกขมูเลเพราะนั้นคำว่ารุกขมูลเป็นคำสำคัญมาก พระบวชมานี่ พอบวชเสร็จ พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องบอกอนุศาสน์ <laughs> แปดอย่าง นิสัยสี่อกรณียกิจสี่ใช่ไหม นิสัยสี่มีอะไรบ้างนะ มีทั้งอาหารจะฉันบิณฑบาต แล้วแล้วก็มาเครื่องนุ่งห่มบังสุกุลจีวร ที่อยู่อาศัยเสนาสนะรุกขมูลและเสนาสนังใช่ไหม นี่คือ ที่อยู่ของพระ ที่เป็นตัวแท้ตัวจริง ไอ้กุฏิกุตังนี่ท่านเรียกว่าอดิเรกลาภนะ เนี่ยเนี่ยกุฏิอะไรทั้งหลายเนี่ยอดิเรกลาภใช่ไหม อดิเรกลาโภ นะวิหารโรอัตโยโคปาสาโทหมยังคูหาเนี่ย อดิเรกลาภทางนั้น ตัวจริงของพระรุกขมูล แล้วรุกขมูเลนี่คืออะไรโน่นโยงไปที่โพธิรุกขมูล พุทธเจ้าตรัสรู้ โคนต้นไม้ เป็นตัวประสาน เชื่อมต่อ ระหว่างคน กับธรรมชาติ ที่จะต้องเป็นรมณีย์ใช่ไหม เนี่ย คนเนี่ยจะติดต่อกับธรรมชาติแวดล้อมยังไง ก็โคนต้นไม้ใช่ไหมไปนั่งพักอาศัยบ้างไปทำงานอาศัยหลบแดดทำบ้าง หรือว่าทำงานในกลางแดดแล้วจะพักก็มานั่งโคนต้นไม้ ไอ้โคนต้นไม้เนี่ย เป็นตัวเชื่อมมนุษย์ กับสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ที่เรามีหน้าที่ทำให้เป็นรมณีย์ นะมันจึงจะเหมาะกับการมีชีวิตอยู่ เพราะนั้นมันก็ออกมาสู่การทำบุญที่ว่า มฆมานพเนี่ย เที่ยวทำหมู่บ้านของตนเองทุกอย่างถนนหนทางสระน้ำอะไรสุดสระน้ำบ่อน้ำเนี่ยสำคัญมากนะ ก็ต้องทำให้มันมีพร้อม อยู่กันได้สบายก็เป็นรมณีย์ รมณีย์ท่านก็บอกว่าอีก มี สมบัติ คือองค์ประกอบสมบัติก็คือองค์ประกอบ ของรมณีย์หนึ่ง ฉายโยธกสมบัติ พร้อมด้วยร่มเงาไม้และสายน้ำ นี่คือ องค์ประกอบข้อที่หนึ่งของรมณีย์นะ <laughs> เนี่ยเนี่ย ทำไมพระพุทธเจ้าไปตรัสระมณีโยวัตภูมิภาโค ที่อุรุเวลาเสนานิคมพระองค์ตรัสเลยมีไพรสนนะร่มรื่น น่าสดชื่นเบิกบานมีแม่น้ำก็เนรัญชราใช่ไหมไหลสะอาดนี่ นี่คือรมณีเริ่มต้นที่หนึ่งฉาโยธกสมบัติพร้อมด้วยร่มไม้และสายน้ำ มีน้ำอุดมพร้อมร่มพฤกษานี่ข้อที่หนึ่ง ต่อจากนั้นรมณีก็จะมีภูมิภาคสมบัติ บริเวณ พื้นที่น่าเดินน่าชมน่าดูนะสะอาดเรียบร้อยเป็นต้น มีธรรมชาติ โปร่งเบาลมพัดเย็นสบายอะไรก็ว่าไปบรรยายแล้วแต่อันนั้นเป็นภูมิภาคสมบัติ แล้วก็มีปุคคลสมบัติ ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติด้านบุคคลคือไม่มีคนร้ายมีแต่คนดี อ้าวก็ดีสิใช่ไหมแค่นี้ ธรรมะก็มาแล้ว คนดีเราก็ต้องมีหน้าที่ทำคนให้ดีเนี่ยไม่เป็นภัยอันตราย แล้วก็คมนาคมนาสมบัตินะ คมนาคมไปมา ปลอดภัย แล้วก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป ว่างั้นนี่สี่ข้อนะของคุณสมบัติไอ้องค์ประกอบของ รมณีที่ท่านบรรยายไว้แต่ข้อหนึ่งเนี่ยขาดไม่ได้ไอ้ข้ออื่นยังพอว่าข้อหนึ่งก็คือฉาโยทก ร่มไม้และสายน้ำ เพราะนั้น เนี่ยถ้าคนไทยรักษา พุทธพจน์อันแรกไว้เนี่ย แค่นี้คนไทยไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม มันอยู่ได้แล้วมันมีน้ำมีต้นไม้นะ มันไม่กินถึงไงก็ไม่อดตาย ทีนี้เดี๋ยวนี้มันมีแต่ว่าจะทำลาย ทำไมเราละทิ้งแม้แต่ธรรมะพื้นฐานคนนี้ สังคมไทยต้องฟื้นถ้าขนาด ธรรมะพื้นฐานขนาดนี้ฟื้นไม่ได้นี่ ไม่ไหวแล้ว นะอย่างน้อยคำว่ารมณีต้องกลับมานะ ต้องทำให้ได้นะ ทำไมพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ รมณีเนี่ยทุกตอนจะมีความสำคัญ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ให้ดูสิทำไม อ้าวทำไมอยู่ๆพระพุทธเจ้าตรัสพระนนท์ ตอนจะปลงพระชนมายุสังขารน่ะ โอ้โหเต็มไปด้วยรมณีโย รมณียารมณียังที่นั่น รมณียาเวสาลีเมืองเวสาลีเป็นรมณีโอตโปธารามเป็นรมณี โอ้พระพุทธเจ้าตรัส ระบุสถานที่เป็นรมณีให้พระอานนท์ฟังไม่รู้กี่แห่ง และจึงปลงพระชนมายุสังขารนี่ฝากชาวพุทธไว้นะ รมณีเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย จะตรัสรู้ก็เริ่มที่รมณี สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะมันเป็นพื้นฐานของชีวิต สำคัญอย่างไรก็พื้นฐานการปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็จะปรินิพพานจะปลงพระชนมายุสังขารทำไมตรัสแต่รมณีทางนั้นเลยเนี่ย เนี่ย แล้วเวลาเปรียบเทียบนิพพาน เคยเห็นไหม พุทธพจน์ตรัสเทียบนิพพาน บอกว่าพระองค์เนี่ย เหมือนผู้ชี้ทางมีคนหนึ่งจะไปสู่จุดหมาย ก็ไปไม่ถูกมีทางแยกซ้ายแยกขวาจะไปทางไหน พุทธองค์เป็นผู้ชี้ทางให้เนี่ยที่เราเรียกพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทาง เสร็จแล้วพระองค์ก็เทียบว่าผู้ชี้ทางคือ ตถาคตใช่ไหมพระองค์ แล้วก็ในคนนั้นไปตามทางที่พระองค์ชี้แล้ว ก็ถึงจุดหมาย ได้พบ ที่รมณีนี่เนี่ยและพระองค์ก็ตรัสว่าที่รมณีนั้นคือนิพพาน นี่คือคำอุปมาอุปไมย และปณียะ ภูมิภาโคนั่นแหละ เป็นคำอุปไมยสำหรับข้ออุปมา ว่าสำหรับอุปไมยนิพพานเป็นอุปมาของนิพพานนะ เนี่ยคำว่ารมณีสำคัญอย่างนี้นะเรียกว่า ให้นึกถึงรมณีนะ เหมือนกับคนเดินทางไปแล้วได้พบรมณีคือบรรลุนิพพานนะเออ ถ้าในทางวัตถุก็หมายความว่าเหมือนกับว่ารมณีเนี่ยเป็นสุดยอดแล้วใช่ไหม แล้วก็มาทางที่แท้ที่จริงต้องการให้บรรลุนิพพาน แต่เอามาเทียบ เป็นว่า บรรลุนิพพานคนที่ไปถึงจุดหมายที่รมณีคือบรรลุนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยเราเนี่ย มีความขยันหมั่นเพียรมีความสำนึก ที่จะดูแลรักษาถิ่นของตนให้ดีงามเป็นรมณีย์มีน้ำมีต้นไม้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานแล้วเลยพร